สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านการงานแล้วก็การเงินประจำช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ ที่หยิบไว้เนี่ยเขาพูดถึงสถานการณ์การงาน ของชาวกุมยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ อยากจะขออนุญาตฝากคลิปกันอีกแล้วนะคะ ก็คือคลิปภาพรวมนะคะ ซึ่ง เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับดาวตรีเทพที่จะทำการโยกย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ทำออกมาแล้วนะคะ แล้วก็คลิปไม่ได้ยาวมากเนาะ สักประมาณ 10 นาทีนิดๆเองนะคะ อยากฝากทุกคนไปลองฟังกัน ถ้าท่านใดยังไม่ได้ฟังนะคะ ดาวตรีเทพเนี่ยคือดาวอะไรบ้างนะ ก็คือดาวราหู พฤหัสและเสาร์นะคะ เขาทำการขยับย้ายในช่วงเดือนเดียวกันนะ ซึ่งนานๆมันต้องบอกว่ามันนานๆครั้งมันเกิดขึ้นได้ทีหนึ่งนะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยาก ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปฟังคลิปนั้นดูว่า ทำออกมาในลักษณะไหน แล้วก็พูดถึงประเด็นอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือที่อยากฝาก ก็ ถ้าพร้อมแล้วนะ ไม่เยินเยอะดีกว่าเนาะ เรามาเข้า part ของการอ่านคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ไพ่เห็นอะไรบ้างก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะ เราเริ่มกันที่หน้าไพ่ก่อนนะ บางคนก็ชอบฟัง บางคนก็ไม่ชอบฟังเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอพูดชื่อไพ่ที่เปิดได้ทั้ง 10 ใบนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็มีไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ Lover ไพ่3ถ้วย ไพ่1เหรียญ ไพ่ Wheel of Fortune Hermit 5ถ้วย 10ถ้วยนะคะ 6ถ้วย แล้วก็ Chariot มองว่าเป็นเดือนที่ ดีเลยนะ เดือนหนึ่งนะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เราจะเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำแล้วกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ มองว่า บรรยากาศในการทำงานช่วงเดือนนี้ดูโอเคขึ้น มีคนให้การสนับสนุน แล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานที่เหมือนเข้าขากันมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้การทำงานมันค่อนข้างที่จะราบรื่นค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีโอกาสค่ะ หลายๆคนนะ มีโอกาสในการได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือได้รับมอบหมายสิ่งใหม่ที่มันมีความท้าทายนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภา ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย รู้สึกมีพลังในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ระวังนะคะในช่วงเดือนพฤษภามองว่ามันมีบางช่วงจังหวะค่ะที่จะมีเรื่องส่วนตัวเนี่ยเข้ามารบกวนจิตใจนะคะมีความเครียดแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนอยู่ในหัวเหมือนชาวลัคนาราศีกุม ไม่มีสมาธิใช้คำนี้ใช่เลยไม่มีสมาธิแบบเต็มร้อยค่ะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้แยกนะงานส่วนงานเรื่องส่วนตัวส่วนเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่า ตอบโจทย์แหละถ้าเราสามารถที่จะ balance สองสิ่งนี้ให้มันไปด้วยกันได้นะคะในช่วงเดือนพฤษภาค่ะชาวลัคนาราศีกุมที่ทำงานประจำหลายๆคนนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเหมือนถูกเสนอชื่อ ถูกเสนอชื่อใน part ที่ดีนะคะเช่น บางทีผู้ใหญ่อ่ะเขาคุยกันเขาประชุมกันแล้วเขากำลังพิจารณา มองหาคนมาทำตำแหน่งนี้นู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีหลายๆท่านที่นั่งฟังอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกเสนอชื่อให้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้มี Chariot เกิดขึ้นก็แนะนำว่าให้ใช้ศักยภาพหรือว่าให้โชว์ความสามารถทักษะต่างๆของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่นะคะมันมีโอกาสของความก้าวหน้านะนอกจากความมั่น ไม่ใช่สินอกจากการได้เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วในช่วงเดือนนี้มันยังมีโอกาสของความก้าวหน้าเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะ งานอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีผู้คนรอบตัวค่ะแล้วแต่ คนที่เข้ามานั่งฟังว่าคุณเนี่ยร่วมงานกับใครบ้างมีคนรอบตัวในลักษณะใดบ้างแต่ผู้คนเหล่านั้นนะคะ ผลักดันสนับสนุน support นะ มีเหมือนแบบเนี่ยบางคนเขารู้ว่าคุณเก่งเรื่องเนี้ยอุ้ยคุณทำงานอันเนี้ยอ๋อคุณรับ job แบบนี้หรอคุณรับออกแบบโลโก้หรออะหรือว่า คุณรับ job นู่นนี่นั่นหรอแล้วแต่เนาะอยู่ๆพี่หมอก็จะนึกอาชีพไม่ออกอะนะเอาเป็นว่า ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอะที่มันเป็นฟรีแลนซ์และอิสระนะคะ มันมีคนเห็นความสามารถของคุณค่ะเขาก็เลย เหมือนแบบแนะนำนะแนะนำลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมาให้นะคะช่วยผลักดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็มาในรูปแบบเพื่อนที่แบบ ร่วมวงการ ในวงการนักออกแบบเนี่ยอย่างเงี้ย ในวงการนักร้องก็ได้นะบางท่านทำอาชีพเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละค่ะจะมีคน เขาเรียกว่าอะไรอะพาโอกาสหรือว่าผลักดันให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้รับโอกาสดีๆเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับบางคนนะนึกถึงหรือคิดถึงลูกค้าเก่าบางรายนะคะ ที่ในอดีตเนี่ยเราแบบชอบทำงานร่วมกันกับเขามากๆเลยชอบให้เขามาจ้างงานเรามากเลยอะไรประมาณนี้แล้วเขาหายไปนะคะในช่วงเดือนพฤษภาก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกแบบ ฮึดยิ่งฮึดเลยได้ลูกค้าคนนี้กลับมาโหยิ่งอยากทำงานเข้าไปใหญ่เลยนะคะอารมณ์ประมาณนี้ นะ ในส่วนของ สิ่งที่มองว่ามันจะเป็นอุปสรรคเล็กๆแล้วกันนะไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่โตหน้าไพ่ค่อนข้างสวยนะคะก็มองว่าเป็นความไม่มั่นคงในทางรายได้มากกว่าคืองานน่ะมันเข้านะคะมองว่างานเนี่ยมันเข้าหลายคนมีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหญ่ด้วยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเดือนนี้เรารับจ็อบมาแต่เราจะทำเสร็จปิดจ็อบในเดือนนี้เลยในบางคนน่ะนึกออกปะบางคนเขาแบบงานมันคาบเกี่ยวไปหลายๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของรายได้ก่อนนะคะบางงานรายได้ดีบางงานรายได้น้อยบางงานจบได้บางงานจบงานได้ไวบางงานก็ยืดเยื้อนะคะอันนี้คืออุปสรรคเล็กๆแต่ก็มองว่า มันไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมขนาดนั้นแต่เขาอะ แค่พยายามจะบอกว่าถ้าไม่อยากให้ตัวเอง เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่อยากให้อุปสรรคเนี้ยมันมามีอิทธิพลกับเราอะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมทำได้นะคะก็คือ อย่าคาดหวัง อะไรที่มันแบบ เหมือนแบบคุณคาดหวังว่าอันนี้มันจะเกิดขึ้นแน่คืออย่าเป็นแบบนั้นแค่นั้นเองแต่สิ่งที่เขาแนะนำให้ทำก็คือ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ในทุกๆโอกาสที่เข้ามาไพ่เขาบอกแบบนี้นะคะ ในส่วนของอาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ ธุรกิจกิจการต่างๆนะคะในช่วงเดือนพฤษภาชาวลัคนาราศีกุมเริ่มมีไอเดียนะคะ มากขึ้นมีไอเดียอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นบางคนก็ได้ลงมือทำเลยนะคะแล้วก็บางคนก็อาจถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆรู้สึกอยากจับสินค้าตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นอะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบใหม่กว่าเดิมไปอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ สนุกอะมองว่ามันสนุกอะอะไรใหม่ๆรู้สึก enjoy กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็ ในสายค้าขายไปจนถึงกิจการเนี่ยเดือนนี้มองว่ามันมีเกณฑ์ได้งานที่เป็นงานใหญ่หรือได้ลูกค้ารายใหญ่อะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้ลูกค้าคนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนไม่คิดว่าจะได้ออเดอร์นี้ก็ได้ด้วยนะบางท่านเนี่ยทำกิจการที่แบบว่าต้องให้เขาออเดอร์ งานมาออเดอร์นู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันไม่มีออเดอร์ประมาณเนี้ยมานานมากแล้วเลิกคาดหวังแล้วไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยปรากฏว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์นะคะแล้วก็หลายๆท่านน่ะที่แบบว่าสต็อกสินค้าเอาไว้อะ บางกิจการหรือว่าบางร้านเนาะที่ใช้วิธีตุนนะตุนสินค้าสต็อกสินค้าแล้วมันค้างสต็อกอย่างเงี้ยในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่สินค้าเก่าๆมันจะขายออกได้ด้วยนะคะ สิ่งที่อยากให้ระวังแล้วกันเนาะแล้วก็มองว่าเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันเนี่ยจะคล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกับ part ของงานอิสระ และฟรีแลนซ์เลยนะก็คืออย่าคาดหวังผลระยะยาวแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะมั่นคงขนาดนั้นมันยังเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมต้องแบบลุยต่อไปก่อนนะคะคือมันได้ลูกค้ามีลูกค้าขายของได้แต่มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามมีแผนสำรองแล้วก็อย่าไปคาดหวังผลลัพธ์อะไรมากไม่งั้นมันจะผิดหวังได้เหมือนกันนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ ขอแยกไปที่ธุรกิจส่วนตัวเล็กอีกนิดนึงนะอีกประเด็นนึงนะคะคือบางท่านนะที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีกิจการส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถมีความรู้สึกว่าเดือนเนี้ยไอ้กิจการหรือธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันเริ่มแบบ เหมือนจะไม่ตอบโจทย์ละ ก็อารมณ์เหมือนแบบทำเยอะได้น้อยลุยเยอะสู้เยอะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะบอกว่าไงดีอะเริ่มมีความคิดแล้วกันเนาะว่า เหมือนเริ่มพิจารณาแล้วอะว่าควรทำต่อไหมควรจับธุรกิจตัวนี้ต่อไหมนะคะหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเจอทางออกของการนั่งทบทวนหรือการคิดอะไรหรือยังเนี่ย คือมองว่ายังไม่เจอและทางที่ดีก็ยังไม่ควรด้วยค่ะถ้าคุณกำลังมีความคิดว่าเฮ้ยเราควรแบบยุบกิจการเราไม่ควรทำต่อแล้วอะไรเงี้ยในหน้าไพ่เนี่ยเขาไม่แนะนำให้เปลี่ยนหรืออะไร ในทันทีนะคะแต่เขา อยากให้เราเหมือนหาจุดเปลี่ยนหรือว่าที่ไม่ใช่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนธุรกิจ <laughs> เปลี่ยนกิจการอะเช่นการปรับดีกว่าเนาะปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบ ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอ่ะ อันเนี้ยจะ work กว่ายกตัวอย่างนะบางท่านทำธุรกิจมาด้วยรูปแบบ หนึ่งขั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด้วยวิธีการหนึ่งอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงเดือนรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการในการดำเนินธุรกิจของเราอ่ะเราไม่สามารถใช้แผนนี้ได้อีกละไม่ work ละอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรเปลี่ยนแต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนแบบเลิกทำธุรกิจตัวนี้ไปทำธุรกิจตัวใหม่เพราะนั้นมันจะต้องเกิดการลงทุนใช่ไหมคะมันจะยังไม่ work นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่กำลังตกงานว่างงานรวมถึงคนที่กำลังมีความคิดอยากหางานใหม่หรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ จะบอกว่า ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะมาจากคนใกล้ตัวคนรู้จักหรือเป็นงานที่คุณเคยไปสมัครเอาไว้เขาติดต่อกลับมาในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์ได้สัมภาษณ์งานที่ตรงกับความถนัดแล้วก็ได้ทำงานกับ ทีมหรือกลุ่มคนที่รู้สึกว่ามันเข้าขากันมันคลิกกันมันสบายใจนะคะแต่ว่า ในบางคนเนี่ยก็มีฟีลเหมือนเสียดายงานเก่าเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความที่งานใหม่มันที่เข้ามาในเดือนนี้มันเพิ่งเริ่มนะคะมันยังไม่ได้มีความมั่นคงแบบเห็นภาพชัดนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย มีความรู้สึกแบบนั้นมีความรู้สึกเสียดายงานเก่าเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่ะไพ่เขาก็แนะนำว่าให้ปล่อยอดีตไปเนาะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองเนี่ยลองอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในเดือนนี้จะดีกว่านะคะภาพรวมโดยสรุปก็มองว่าในช่วงเดือนพฤษภาถือเป็นจังหวะของการรีเซ็ตของใครหลายๆคนค่ะ มันมีทั้งช่วงจังหวะที่ผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างได้อย่างแบบยอดขาย <laughs> บางวันดีบางวันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือฟรีแลนซ์อิสระบางวันได้งานดีปิดงานได้ไวอะไรเงี้ยแต่บางวันก็ไม่ได้ลูกค้าบางคนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคือมันก็มี part นั้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเดือนของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ใน part ไหนสายงานใดก็ตามนะคะช่วงเดือนนี้ไม่ใช่จังหวะในการเร่งผลลัพธ์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องให้ได้แบบนั้นต้องได้แบบนี้คืออย่าไปคาดหวังกับผลลัพธ์ดีกว่าต้องใช้คำนี้เนาะ แต่ ถ้ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ย แล้วก็ในขณะที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรากล้าคิด กล้าทำกล้าลองเนี่ยมันก็จะเกิดผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องการงานได้มากกว่านะคะอันนี้ก็คือการงานเนาะในช่วงเดือน พฤษภาคมค่ะ ต่อ มาเราจะมาดูการเงินกันนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเดือน พฤษภาคม นะ การเงินในเดือนพฤษภาคม นะมาได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย เปิดไพ่ก่อน6ถ้วย ควีนถ้วย ไพ่ถ้วยเยอะมาก9ถ้วย3ดาบโอ้มี Chariot นะทั้งการงานแล้วก็การเงินนะคะ ควีนดาบ3เหรียญ 7 ดาบ Hermit แล้วก็ The Moon โอเคค่ะสำหรับการเงินนะคะเราดูที่รายรับก่อน รายรับหลักๆเนี่ยมันก็ยังมาจากงานประจำนั่นแหละค่ะงานประจำงานหลักนะคะ ใครที่มีฐานลูกค้าเก่าเนี่ยพวกงานฟรีแลนซ์เนี่ยก็ยังได้เงินมาจากลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมนะคะประมาณนี้ ยังคงเป็นรายได้จากตรงเนี้ยอยู่ก่อนนะในส่วนของรายได้หลักนะคะ แต่ก็มีโอกาสของการที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ค่ะ นะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะ เช่นบางคนอ่ะมีความรู้ความสามารถพิเศษส่วนตัวอย่างเงี้ยก็หยิบมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ปรากฏว่า มันสามารถสร้างเงินให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้อารมณ์มันเป็นประมาณนั้น อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีความสามารถในด้านของ การพูดเนาะชอบขายของแต่ว่างานประจำเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นนักขายอะไรเลยแต่ว่าเราแบบ มีความแบบจิตวิญญาณของแบบนักขายอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยชอบขายของเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่า skill เหล่านั้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภามันก็ยังหาเงินเพิ่มนะใช้คำว่าเพิ่มนะคะจากรายได้หลักให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้อยู่แต่ว่ามองดูแล้วก็ต้องพูดตรงๆว่าไอ้ส่วนของรายได้เสริมเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะมันไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่มีเลยนะไม่ได้ถึงกับว่าไม่ได้มีเลยค่ะ เขาแนะนำว่ารายรับที่เข้ามาในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องบริหารต้องจัดสรรให้ดีค่ะคือถึงแม้ว่า มันจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆได้เงินมาเรื่อยๆนะคะสามารถสร้างเงินให้ตัวเองได้เรื่อยๆก็ตามเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคจริงๆแล้วมันไม่ใช่การหาเงินเข้ามาแต่มันคือนี่แหละค่ะที่เรากำลังจะคุยกันก็คือรายจ่ายนะรายจ่ายมันยังเยอะนะคะ ก็ในส่วนของรายจ่ายค่ะชาวลัคนาราศีกุมรายจ่ายหลักก็หมดไปกับเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวลูกหลานนะคะแล้วก็มีใครบางคนที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องช่วยอ่ะมันไม่ได้เราไม่ช่วยเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเปิดมาก็ฟีลนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะมีรายจ่ายแบบนี้เข้ามา แล้วก็ รายจ่ายเก่าๆนะที่มันยังเคลียร์ไม่จบก็เข้าใจง่ายมากค่ะหนี้สินนะยังมีอยู่นะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลค่ะเป็นสุขภาพเราหรือสุขภาพคนในครอบครัวก็ได้เพราะเมื่อกี้เราขึ้นรายจ่ายกับคนในครอบครัวรายจ่ายกับบางคนที่เรารู้สึกว่าต้องช่วยนะมันจะมีไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่เราจะยอมเสียค่ารักษาในแง่ของสุขภาพให้เขานะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการซ่อม อะไรอย่างเงี้ยเนาะค่าซ่อมแซม อะไรบางอย่างนะคะเป็นหลักๆที่เห็นตอนเนี้ยก็จะมียานพาหนะ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ที่มันจำเป็นนะเราต้องใช้ในการทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มนะชาวลัคนาราศีกุมว่าจะเสียเงินแบบไม่เต็มใจไม่อยากจ่ายรู้สึกว่าทำไมฉันต้องจ่ายเงินก้อนนี้นะคะเงินก้อนนั้นมาจากอะไรได้บ้างค่ะก็ เหมือนถูกบังคับให้ซื้อค่ะนะอันนี้เอาไปรวมกับ ไอ้รายจ่ายหลักเมื่อกี้นี้ก็ได้นะอันต้นเลยอะที่บอกว่าต้องช่วย มันมีคนนึงเขา อันนี้สมมุตินะคะมีคนนึงที่คุณรู้จักแล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ช่วยซื้อของของเขาเนี่ยเขาแบบแย่แน่เลยคุณสงสารเขาเนี่ยเอาไปรวมไว้ในโหมดเดียวกันได้เลยนะคะก็มีเกณฑ์นี้นะคะโดนบังคับให้ซื้ออยู่ไกลๆหรือว่าถูกยืมเงินนะคะแบบ เลี่ยงไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ออกนะคะก็ รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกุมไม่ค่อยอยากจ่ายหรอกเงินจำนวนนี้แต่มันก็จำเป็นต้องจ่ายนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่อยากให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายนะคะก็คืออันดับแรกก่อน เป็นการถูกโกงการถูกหลอกนะมันขึ้นไพ่7ดาบค่ะ มองว่า พวกเกณฑ์การลงทุนด้วยอยู่ๆมีคนมาชวนไปลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามดูให้ดีศึกษาข้อมูลให้ดีนะเขาขึ้น Hermit เตือนนะคะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเชื่อไหมเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะอยู่ๆถูกคนคนนึงนี่เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่าง part นี้นะซึ่งมันแบบ เหมารวมทุกรายจ่ายมาไว้ใน part นี้ได้หมดเลย อยู่ๆเนี่ยมีคนคนนึงนะคะเอาเป็นเพื่อนสนิทละกันร้อยวันพันปีเนี่ยเราก็เขาเนี่ยก็ไม่เคยกวนอะไรเราหรอกแต่ว่าเพื่อนอาจจะตกที่นั่งลำบากอะไรบางอย่างไม่ต้องเพื่อนสนิทก็ได้เพื่อนสนิทเขาไปทำกันเอาเป็นเพื่อนห่างๆแล้วกันเนาะอยู่ๆเนี่ยทักมานะคะ แล้วมาขายประกันที่ว่าเป็นประกันสุขภาพเห็นไหมมาทุกโหมดนะมาทุกโหมดเลยคุณก็จะรู้สึกแบบ ไม่อยากจะซื้ออะแต่บางคนพี่หมอมองว่าชาวกลุ่มมีความแบบ กลัวเสียหน้าเหมือนกันนะซื้อไปเหอะหรือบางคนก็ใจดีจริงๆค่ะบางคนก็รู้สึกแบบอยากช่วยเขาจริงๆณตอนที่เขามาขายเราอะเรายังไม่ได้ประสบปัญหาอะไรในชีวิตเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนเงินมันยังพอมีเราน่าจะพอซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมาเจอ7ดาบ Hermit the Moon เนี่ย มันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะมาชักชวนชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไปลงทุนในลักษณะที่ตัวคุณเนี่ย จะได้อะไรกลับมาแบบไม่คุ้มอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยขึ้น Hermit เตือนนะ อย่าใช้จ่ายในลักษณะที่ เกรงใจนะเกรงใจใครเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็พิจารณาทุกๆการลงทุนให้ดีก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือน อ่ะเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะ โชคลาภ เป็นหลายๆอย่างนะคะ เป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องที่ทุกๆคนให้ความสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ทุกลัคนาราศีอยากรู้นะหลังๆพี่หมอก็อ่านให้ตลอดเลยเนาะ ก็จะบอกว่าโชคลาภในเดือนนี้นะคะยังไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงโชคแต่คุณมีโชคทางการเงินนะคะในลักษณะของการ มีคนเกื้อกูลนะมีคนเกื้อกูลมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินเราเข้ามา ไม่ได้หมายความว่า เขาให้ยืมคือก็เป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบนั้นน่ะ มันเป็นในลักษณะของ เขาช่วยเหลือเราได้คนคนนี้เราเคยช่วยเขาไว้ก่อนพอมาเดือนนี้เราเดือดร้อนเขาก็ช่วยเราคืนมันมีโอกาสเกิดอะไรแบบนั้นได้นะคะแล้วก็ มันมีประเด็นในเรื่องของ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ชาวกุมเนี่ยเคยลงทุนไว้ก็ได้ค่ะนะ เคยลงทุนไว้แล้วก็เลิกคาดหวังกับมันไปแล้วอะถ้าเป็น part เนี้ยมันจะกลายเป็นว่ามันมาสร้างเงินให้คุณได้ในช่วงเดือนนี้ นะมันจะได้โชคลักษณะนี้มาแทน ได้มันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังแล้วอะแต่ปรากฏว่ามันให้คุณแทนนะคะอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าโชคแบบทุกวันที่1วันที่16อะไรประมาณนั้นน่ะก็จะบอกว่าในเดือนนี้มันไม่โดดเด่นไม่ขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาให้ดีก่อนนะคะอ๋อแล้วก็ใครนะที่แบบ นอกจากมีคนมาชวนคุณไปลงทุนนะมันจะมีเกณฑ์ของการที่คุณเนี่ย ไปเหมือน เกิดไอเดียบางอย่างหรือมีคนมาชวนยกเอาแบบที่พี่หมอเห็นเลยนะคือบางคนเนี่ย เขามาบอกเฮ้ยเรามีที่อยู่ผืนนึง เธอลองไปประกาศขายที่นี้ถ้าเธอช่วยฉันได้เดี๋ยวฉันแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ก็จะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะไม่ได้แบ่งให้อย่างที่พูดด้วยค่ะ ถามว่าขายได้ไหมขายได้ด้วยนะแต่มีความรู้สึกว่าเขาจะไม่แบ่งให้ถ้าในเดือนนี้นะคะก็ดูให้ดีนะจะไปช่วยเหลืออะไรใครในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ ถ้าให้มองสถานการณ์พิเศษทางการเงินเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ก็ถือว่าการเงินเดือนนี้จริงๆมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเป็นหลักค่ะ แล้วก็วางแผนให้ดีค่ะอะไรที่ไม่มั่นใจนะคะคุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธ นะต้องกล้าที่จะปฏิเสธอย่ากลัวไม่งั้นเงินมันไหลออกค่ะเงินมันจะไหลออกโดยไม่รู้ตัวนะคะระวังการโดนโกงหรือแบบบางทีเขาเข้ามาชวนเราไปลงทุนเขาก็ปิดบังอะไรบางอย่างเขาไม่ได้แบบ ซื่อตรงกับเรา 100% นะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีก่อนนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่ทำงาน ในแง่ที่ต้องแบบ มีการจัดการบัญชีหรือการเงินหรือมีเอกสารอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็อยากให้ระวังแล้วก็ตรวจทานนิดนึงนะมีแนวโน้มว่าจะทำผิดพลาดได้นะคะอาจจะโดนตรวจสอบในภายหลังได้อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการเงินเราโดยตรงแต่ว่ามันเป็นตัวเลขเหมือนกันนะก็ไพ่เขาแอบเตือนมาก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์การงานและการเงินค่ะของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ก็หวังว่าชาวกุมทุกท่านที่ฟังจบนะคะ น่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะไกด์ไลน์นะ ไปปรับใช้นะคะให้ตรงกับสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้นะ ลองดูนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนว่าอย่าลืมนะคะท้ายคลิปนะมันมีลิงก์ไปฟังคลิปดาวตรีเทพนะตั้งใจทำให้ทุกๆลัคนาราศีลองไปฟังกันดูนะคะแล้วก็จบการงานจบการเงินเดี๋ยวเรามาสัมผัสพลังงานของไพ่เลอนมองกันต่อค่ะใน part ของความรักนะยังอยากหยิบเลอนมองมาใช้อยู่แต่รอบนี้เดี๋ยวจะแยก คนโสดแยกคนมีคู่ให้ใครรอฟังความรักนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันแต่ว่าน่าจะอีกสัก กุมกับมีนเนี่ยก็จะเป็น2ราศีสุดท้ายที่พี่หมอลง part การงานการเงินก็นับไปอีก5วันประมาณนั้นก็จะถึงคิวของความรักความสัมพันธ์นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะมารอฟังคลิปกันยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะรวมถึงทุกๆคอมเมนต์เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ